คนไหนหล่อ หล่อไหมน้องเดียวหล่อไหม คนหล่อทำเสียงหน่อย ไหนทำเสียงให้รับรู้หน่อยว่าหนูหล่อ เสียงคนหล่อทำยังไงครับทำเสียงคนหล่อให้แม่ฟังหน่อยลูก เสียงคนหล่อ เสียงคนหล่อๆเขาทำไงครับ ไหนทำเสียงหล่อๆให้แม่ฟังหน่อยสิลูก เร็วทำเสียงหล่อทำไงครับทำได้ไหม เสียงหล่อทำไง เสียงหล่อเร็วทำเสียงหล่อเร็วทำเสียงหล่อทีนึงอ่ะทำเร็วทำเร็วน้องเก่งน้องเก่งอ่ะเร็วๆเสียงหล่อๆเสียงหล่อๆทำไงครับอ่ะเร็วๆเอ็กเอ็กไงเอ็กเอ็กไงเอ็กเอ็กไหมเร็วๆเสียงหล่อๆเอ็กเอ็กทีนึงเร็วๆอ่าเสียงหล่อกว่านี้สิลูกต้องเอ็กเอ็กเร็วๆเสียงหล่อเอ็กเอ็กอย่างเงี้ยลูกทำทีนึงเร็วทำทีนึงเร็วรูปหล่อรูปหล่อของแม่อ่ะเร็วๆเอ็กเอ็กทีนึงไหนคนเก่งเร็วๆทำได้ไหมโอ้น้องเดียวทำไม่ได้หรอกเอ็กเอ็กทำได้ไหมครับทำได้ไหมเอ่ยน้องทำได้ไหมเอ็กเอ็กได้ไหมครับได้ไหมครับน้องทำได้ไหมน้องทำไม่ได้ใช่ไหมครับน้องทำไม่ได้ใช่ไหมครับอ่ะเร็ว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 จะเอ็กเอ็กใช่ไหมครับหรือยังไงเร็วเอ็กเอ็กแล้วเดี๋ยวขนมปังมาเอ็กทีหนึ่งขนมปังจะมาทันทีเลยน้องเดียวครับเอ็กทีหนึ่งขนมปังมาหาทันทีเลยเร็วๆไหนเอ็กเอ็กทีหนึ่งเดี๋ยวแม่ให้เอาขนมปังมาให้เอ็กขอไงออกเสียงเอ็กเอ็กขอเลยเดี๋ยวแม่เอาขนมปังมาให้รูปหล่ออะเร็วไม่ต้องชะเง้อคอมองหรอกเอ็กเอ็กทีหนึ่งแม่ถึงจะมีขนมปังมาให้เอ็กเอ็กก่อนเอ็กเอ็กอะเร็วทำน้องเดียวทำเอ็กเอ็กเร็วๆไม่ต้องมาเอียงคอมองขนมปังแม่แอบเอาไว้อะถ้าหนูจะกินหนูต้องเอกแล้วแม่จะมาให้เร็วๆอยู่ข้างหลังอะแม่เก็บเอาไว้ให้หนูอยู่ลูกแผ่นหนึ่งเหลือแผ่นหนึ่งเพราะเมื่อเช้าหนูไม่มาไงแม่ก็เก็บไว้ให้หนูตอนนี้มันบ่ายโมงเพิ่งจะกระโดดมาหาแม่ตอนเช้าตามสาวไปตลอดเลยเอ็กเอ็กทีหนึ่งเร็วๆเอ็กทีหนึ่งแล้วขนมปังมาทันทีเลยถ้างั้นอดนะเป็นพรุ่งนี้นะคะโอเคไหมเอ็กเอ็กเอ็กทีหนึ่งเอ็กเอ็กเร็วทีหนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่งเอ็กเอ็กน้องเน้องเดียวทำได้ไหมอ่ะแม่ช่วยเอ็กเอ็กอ่ะเร็วตีปีกปุ๊บปุ๊บเอ็กเอ็กอ่ะเร็วน้องเดียวทำน้องเดียวทำครับเร็วเร็วเร็วทำไม่ได้หรอกแม่ว่าใช่ไหมใช่ไหมครับทำไม่ได้น้องเดียวทำไม่ได้บายบายพบกันพรุ่งนี้นะคะกินขนมปังพรุ่งนี้นะคะวันนี้กินไม่ได้แล้วค่ะเพราะไม่ยอมเอ็กเอ็กโอเคนะคะบาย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 น้องเดียวอดขนมเลยนะคะวันนี้บาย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 พบกันพรุ่งนี้ค่อยกินพรุ่งนี้นะครับบาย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 จบข่าวอดกินขนมเลย